สวัสดีครับ ผมบัสนะครับจากช่อง Rockstar Film วันนี้ก็ต่อจากคลิปการเปลี่ยน เอส เอส ดี เนาะการถ่ายโอนข้อมูล โอเค วันนี้ผมจะทำการ renovate เครื่องนี้เนาะก็คือเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ เพราะว่าแบตเตอรี่ที่อยู่เครื่องนี้คือมันเสื่อมแล้ว สภาพก็คือว่าถ้าชักปลั๊กออกหรือว่าไฟดับเนี่ยคือดับทันทีเลย ในอนาคตมันจะส่งผลกับเมมบอร์ดแล้วก็กับ ซี พี ยู เนาะมันจะเสียเร็ว ผมก็เลยสั่งแบตตัวใหม่เข้ามาเปลี่ยนตัวนี้เนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยดีกว่าโอเคทุกคนผมก็เอาน็อตออกเรียบร้อยแล้วเนาะน็อตก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง อยู่ใต้ตัวยางกันลื่นนะ โดย Notebook ตัวนี้คือ ASUS S ห้าหนึ่งศูนย์ U นะ อายุ สาม ปีแล้ว โอเค พอเปิดฝาหลังออกมา ก็จะเจอเครื่องมันนั่นเอง จากที่เห็นนะ มีสายอากาศของตัว Wi-Fi นะ พาดผ่านแบตเตอรี่ทั้งสองฝั่งเลย สายสีขาวกับสายสีดำ ตัวนี้คือแบตเตอรี่นะครับเนี่ย โอเค เราผมแกะแบตเตอรี่ที่สั่งมาจาก Shopee เนาะ ขออนุญาตแกะเลยนะ อาจจะมองทุกเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นเนาะ โอเคทุกคน แกะเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าเป็นแบตแท้นะ ไม่รู้ว่าแท้ปากพ่อค้าปากแม่ค้าหรือเปล่า พอแกะเข้ามาข้างใน ก็จะเจอ เจออย่างนี้เลยนะ อันนี้ก็เป็นยางกันกระแทก แต่แปลกตรงนึง ถุงไม่ได้ซีลเลยนะ ไม่ได้ซีลสุญญากาศใดๆทั้งสิ้น โอเค นี่แบตเตอรี่นะ หน้าตาประมาณนี้ นิ่มๆ นี่นะแบต โอเค เราผมวางมันไว้ก่อน แล้วเราจะทำการรื้อเครื่องนะ โอเค จากที่เห็นนะ น็อตค่อนข้างที่จะเยอะมาก ไม่รู้จะรื้อยังไงก่อนเนาะ แต่จากที่เห็นก็คือว่าผมต้องถอดตัวฮาร์ดดิสก์ออกก่อนทำไมมันยังแน่นอยู่เลยเนี่ย โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ มันเป็นฝาปิดนะ เกือบพังแล้ว คือเราต้องเอาน็อตออกสองตัว ตรงนี้นะ เป็นน็อตยาวทั้งคู่ โอเค ตอนนี้ผมถอดฮาร์ดดิสก์ออกเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมาไล่ถอดตัวแบตเตอรี่นะ จากที่เห็นคือจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งตรงนี้ ผมก็จะไว้นี่แล้วกัน แล้วก็น็อตอีกที่หนึ่งคืออยู่บริเวณนี้ โอเค เรามีน็อตอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ ก็คือว่าน็อต ที่ยึด แบตเตอรี่อยู่มีสามตัว เราผมลองขยับดูก่อน เฮ้ย ขยับได้ละ ขยับได้ ขยับได้ ทีนี้มันติดตรงนี้นะ ก็คือเสาอากาศ สายสีดำกับสายสีขาวนะ ผมจะเอาออกก่อน โอเค เอาสายสีดำออก แล้วก็สายสี ขาว ออกเรียบร้อย แล้วก็ตัว ตัวปลั๊กของมัน อันนี้ไม่แน่ใจออกยังไงวะเนี่ย น่าจะงัดขึ้นหรือเปล่านะ ไม่ขยับเลยนะ จากที่เห็นก็คือว่าปัญหาของผมก็คือการ เอาอีกตัวนี้ออกนะ ออกไงเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสลักนะ อืม ดันลงไปข้างหลัง นี่ดันไปปุ๊บ อืม ดันละ โอเค เป็นเขี้ยวนะ ดันตัวนี้ล็อกออกแล้วก็เอานี้ออก โอเคทุกคน หลุดแล้ว โอเค แล้วเราจะเอาของใหม่ใส่เข้าไปนะ ไว้ในตำแหน่งเดิมนะครับ อือฮึ โอเคทุกคนพอดีเป๊ะเลย เราจะโค้งตัวนี้ เข้าไว้ตำแหน่งเดิม แล้วก็ ดันปิด เราต้องใส่ให้แน่นๆก่อนนะ แล้วก็ดันปิด โอเค ดันปิดเรียบร้อย หลังจากนั้น ผมก็จะใส่เสาอากาศ เข้าไป แล้วก็ไปตรงตำแหน่งปลั๊กของมัน ถ้าใส่ไม่สนิทนี่คือสัญญาณ Wi-Fi ยังมีปัญหานะ อ่ะโอเค ยังใส่ไม่ได้ เดี๋ยวผมเก็บตัวนี้ก่อน แต่ปลั๊กเป็นค่อนข้างใส่ยากนะ อะไรเนี่ย มันทำให้เข้าลำบากจัง โอเค เข้าไปแล้วหนึ่งอัน กำลังจะเข้าอันที่สอง เพราะถ้ามันไม่สนิท เราไม่ได้ตรงล็อกมันอะ ตัว Wi-Fi มันจะใช้งานไม่ได้นะ โอเค ทุกคน ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาน็อตตั้งในตำแหน่งเดิมของมัน จำได้น่าจะมีตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัว โอเค แล้วก็มุมนี้หนึ่งตัว ใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะใส่ฮาร์ดดิสก์กลับไปที่เดิม ตรงนี้ต้องดันเข้านะ โอเค ดันเข้าเรียบร้อย ใส่น็อตตำแหน่งเดิม มันอาจจะมืดหน่อยนะทุกคน เพราะว่าผมไม่มีไฟเลย แต่ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่าใช้ Notebook รุ่นเดียวกันกับผมแล้วมันเกิดปัญหาก็ ทักมา ในเพจก็ได้นะ เพจ Rockstar Film หรือว่า คอมเมนต์ไว้ใน ใต้วิดีโอนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมมาตอบคำถามเนาะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมลองประกอบคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวเราลองมาบูตดูว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่า โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็กดเปิดโดยที่ไม่ได้เสียบไฟเข้า ว่ามันยังสามารถใช้งานได้หรือเปล่าเนาะ โอเค ใช้ได้นะทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ผมก็ใช้แบตเตอรี่ ที่เปลี่ยนเข้ามาใหม่แล้วนะ ตอนนี้ เปอร์เซ็นต์แบตอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ใช้ได้ หนึ่งชั่วโมงกับ สี่สิบสอง นาที ก็ถือว่าโอเคเนาะ ผมให้มันดับเองตอนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ ในการเปลี่ยนแบต โอเค ผมจะใช้ให้มันแบตหมดแล้วก็จะชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืนหนึ่ง โอเคทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ให้เป็นกำลังใจหน่อยเนาะ ไม่ต้องกดชงกดแชร์ แต่ถ้าอนุเคราะห์ก็กดติดตามให้หน่อยแล้วกันเนาะ ถ้าใครใช้ Notebook ASUS S ห้าหนึ่งศูนย์ ยู เหมือนกันกับผมนะ ถ้ามีปัญหาเรื่องแบตหมดก็ลองดูวิธีในการทำของผมนะ มันเปลี่ยนไม่ยากหรอก เปลี่ยนง่ายๆอยู่ แค่มีอุปกรณ์ไขคงไขควง นะ แล้วก็ตำแหน่งน็อตก็เอาไว้ตำแหน่งเดิม ก็ค่อยๆทำเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าส่งร้านมันน่าจะแพงกว่านี้นะ แต่ถ้าทำในลักษณะเงี้ยมันก็ประหยัดดี แล้วก็ไม่เสียตังค์เยอะ โอเค เราติดตามคลิปถัดไปของผมแล้วกันเนาะ ว่าผมจะนำเสนออะไร โอเค ขอบคุณมากครับ